78 ปีแล้ว
ครับ
เด็กรุ่นใหม่นี่เรายังเข้าไม่ถึงเขายังไม่รู้ว่า นี่คือรัตนศิลป์เอ้าคือว่าได้ยินซื่อจั่งซี้ก็มี
เออ
บางคนก็ว่าเอ้าคณะนี้ยังอยู่ติจั่งซี้ก็มี
โอ้ เออ
ครับ
รัตนศิลป์ขอน้อมมาพี่วันกลมกราบมาถึงญาติพี่น้องไกลไกลคู่สุทาง
ศิลปินมาอยู่นำก็อยู่ยากก็เลยพากันลง ผู้ใดมาก็บ่อยู่จักเทื่อมันเป็นแนวใด78 ปีรัตนศิลป์อยู่มาโดนแล้ว
ครับ
แต่คนในโลกออนไลน์บ่มีผู้ใดรู้เลย
อืม
ออนโซเชียลติขนาดนี้มันเป็นจั่งใด
มันก็อ่อนอีหลียอมรับ
จ้ะ
เมื่อยสร้างคน
เออ แต่ว่าก็เศร้าบ่ล่ะ
บ่
มันเศร้าบ่ได้เหลียวไปไสก็เป็นหมอลำหมด
เออ เดี๋ยวความที่เขาเป็นหมอลำมาเป็นแบบหมอลำไทบ้านระวังสิกันแล้วกัน
แม่น
พออยู่ในยุคโซเชียลแบบเนี้ยมันอยู่ยากบ่
เฮ็ดบุญหาอ้ายบ่อยากขึ้นเวทีเล่นให้อ้ายตีนี่คือแรงผลักดัน
เฮ้ยจุดเริ่มต้นเหรอ
เพิ่น ใช่เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ตุ้ยจะขึ้นเวทีนะ
พี่น้องครับผมวันนี้หนุ่มจิระนะครับผ้าท็อปไลน์ทีวีจิระเล่นจิระเล่าแล้วก็หมอลำ Max พี่น้องครับผมฝากช่องของไม้มห้องได้ด้วยพี่น้องเด้อหมอลำ Max ก็ต้องมาคุยกับหมอลำแต่ว่าสมมติคุยกับหมอลำธรรมดาโอ้ยคุยบ่ได้เด้อพี่น้องครับ นี่คือต้องบอกว่าอีกหนึ่งตำนาน 78 ปี รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ต้องคุยกับผู้นำทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันดับแรกพี่น้องเอ๋ยกว่าสิได้พ่อเพิ่นมาหากรุงเทพจ้าเถื่อพ่อเพิ่นมาปุ๊บข่อยดักคิวเลยมาพ่อแล้ววันนี้ต้องคุยเอาอันดับแรกแนะนำตัวกันพ่อ
ครับผมใหญ่สุริยาครับรัตนศิลป์อินตาเทราชซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนะฮะพร้อมครับ
แม่ครับ
เจี๊ยบฐิติมารัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ค่ะเป็นน้องของพี่ใหญ่สุริยาค่ะ
ครับแต่ผู้หนึ่งบ่ได้มา
ครับ มี3คนเนาะ
แม่นครับคุณหนึ่งสุรชาติครับพี่สามพี่น้องครับ
ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปคุยแบบละเอียดถึงความเป็นรัตนศิลป์พี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้มาได้พ่อทั้งพ่อทั้งแม่ เอาถือว่าเป็นตัวแทนของรัตนศิลป์ในรุ่นนี้รุ่นที่ใดละพ่อ
ครับ รุ่นที่3ครับ
รุ่นที่3 รุ่นที่1กับรุ่นที่2คือผู้ใดเดี๋ยวเฮามาว่ากัน
ครับ ครับ
และรุ่นที่4คือผู้ใดเดี๋ยวเฮามาว่ากัน เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้ช่วงนี้ของรัตนศิลป์นี่ก็คือเป็นช่วงปิดฤดูกาล
แม่นครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันยังครับตอนนี้เพื่อเข้าฤดูกาลต่อไปพ่อ
ตอนนี้เตรียมตัวก็คืออยู่ที่บ้านกับทีมเฮ็ดชุดนะครับตลอดทั้ง
อืม
costume ต่างๆเพิ่นกำลังตัดชุดแล้วก็เฮ็ดเครื่องประดับเป็นหัวของแดนเซอร์ทั้งหญิงและชายแผนกฉากก็กำลังสร้างฉากใหม่แล้วก็เครื่องเสียงเราก็สิเปลี่ยนชุดใหม่
อืม อืม ครับ อืม
ครับด้านระบบเสียงแสงสีเสียงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักที่วงเราเนาะนอกเหนือจากนั้นลำเรื่องแต่ก่อนเราก็ยังสร้างเรื่องใหม่ครับผมในฤดูกาลนี้ครับ
อืม ที่หนึ่ง แต่ว่าก่อนที่ผมสิมานี่เห็นว่ามีการเปิดชงเปิดฉากออกมาแล้วอลังกันได้ปีนี้รัตนศิลป์อลังเด้
ออกแบบพระละตะแบบเต็มตัวนะครับแต่ว่าทุกปีที่ผ่านมานี่แฟนคลับมักจะติงว่า
เออ
คือหวั่นใจว่าย้านบ่ตามปก
เออ
ก็มีส่วนว่านี่ครับแต่ปีนี้เขาการันตีว่าน่าจะ 99.99 บ่ว่ากล้าว่าเต็มร้อย
เดี๋ยวมันมีหลายดราม่าของรัตนศิลป์เดี๋ยวขอพามาเฮ็ดทีละอันแต่เป็นทางเมเจียมในจังหน่อยทางหลอกทางล่ำ
จ้ะ
ปีที่แล้วก็เลิศอยู่ได้ปีนี้สิเลิศมาแม่ปีต่อไปของเขาเนี่ย
ปีนี้ความตั้งใจก็เต็มร้อยค่ะ
เออ
นักแสดงของเราก็ตั้งใจเต็มร้อยแต่ว่าสิเลิศบ่เลิศต้องรอให้ผู้ชม
อืม อืม
ให้คะแนนมาหรือว่าให้กำลังใจมาคอมเมนต์มาจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
แต่ว่านักแสดง
อืม
ว่าจะเป็นประมาณใด
เขาก็รู้สึกว่าจากปีที่แล้ว
อืม
ก้าวขึ้นสู่ปีนี้ก็ความประสบการณ์เก็บเกี่ยวเข้ามานี่มันจะเข้มข้นขึ้น
อืม
เหมือนกับว่าการแสดงเขานี่มีพลังแล้วก็รู้ทางว่าเราจะไปยังไง มันก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็รู้สึกว่าจะอินกับบทได้ดีก็ปีที่แล้วด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นเจนใหม่เนาะพี่
อันนี้
เป็น
เนาะเป็น
เออ
เจนใหม่
เจนใหม่หมดเลย
ครับ
นี่แหละคำว่าเจนไหมคือคำว่าดูดีแต่ความเป็นจริงแล้วรัตนศิลป์คือล่วงหลายแท้อย่าเฝ้าตอบอย่าเฝ้าตอบเอออย่าเฝ้าตอบอย่าเฝ้าตอบ
ครับ
พี่น้องครับเชื่อว่าผมเนี่ยเดินสายคุยกับหลายคณะแล้วมีคณะเนี่ยบ่ได้คุยจ้าเถื่อเพิ่นก็บ่รู้จักผมพร้อมได้อ ก็เลยต้องมาแนะนำตัวกันใหม่แต่เอาทีละประเด็นก่อนประเด็นแรกที่เกิดขึ้นตอนนี้เนาะแน่นอนแหละ78ปีรัตนศิลป์อยู่มาโดนแล้ว
ครับ
แต่คนในโลกออนไลน์บ่มีผู้ใดรู้เลย
อืม
ออนโซเชียลติขนาดนี้มันเป็นจังได
มันก็อ่อนอีหลียอมรับ
อันนี้แท้แน่นอนเลย <chuckles>
ครับยอมรับว่าอ่อนแต่ว่าการขับเคลื่อนของเรารู้สึกว่า
เออ
ในการเฮ็ดโซเชียลนี่หาผู้ที่มาซอยก็ยาก
อืม
หาผู้ที่มาเข้าใจแล้วก็บริบทที่ไปกับเรา
อืม
วิถีที่สิเดินทางกับหมอลำเราน่ะ
ส่วน มากเพิ่นจะไปหน้างานกับเราบ่ได้จั่ง
อืม อืมอืม
ไปนำบ่ได้
ซี้แหมค่ะค่อนข้างเพิ่นก็ว่าค่อนข้างจะลำบากไปนำบ่ได้อิหยังประมาณนี้
ครับ ครับ นี่ล่ะมันก็เลยเป็นจุดบอดของเราอยู่ว่าเราก็พยายามอยู่ครับพยายามเต็มที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิสร้างตัวตนขึ้นมาให้มันไปนำเพิ่นก้าวทันโลกแหน่จั่งซี้นะ
นี่เด้คนที่ภาคเก่าท่านว่าไม่ผู้ใดได้ล่ะคุณแม่ชวราชได้ล่ะ <laughs> ล่าสุดนี่โอ้ย
กับต้าวบุญถือนี่ครับ
คุณแม่ชวราชนี่คือเห็นเล่นเฟซบุ๊กเห็นท้ายคลิปกันเฮ็ดคอนเทนต์กันเริ่มมาแล้วบ่
ครับ ครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับครับ
เอาสิผมถามดีกว่าเอาความคิดของแต่ละคนในมุมมองของพ่อๆแม่ๆเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวความที่เขาเป็นหมอลำมาเป็นแบบหมอลำไทยบ้านระวังสิกันแล้วกัน
แม่น
พออยู่ในยุคโซเชียลแบบเนี้ยมันอยู่ยากบ่
รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนจากหลังจากก่อนสิโควิดน่ะมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลย
อืม อืม
แต่ว่าอีกในขณะนี้นี่ก็รู้สึกว่าลำบากใจอยู่เดะเพราะว่ามันเปลี่ยนยุคอีหลี
อืม อืม
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจั่งซี้นะครับมันเปลี่ยนคนละอย่างเลย
อืม อืม
กับแต่ก่อนนี่เพราะว่าหยังทุกมื้อนี้นี่ขนาดเราว่า77 78ปีแล้ว
ครับ
เด็กรุ่นใหม่นี่เรายังเข้าไม่ถึงเขายังไม่รู้ว่านี่คือรัตนศิลป์เอ้าคือว่าได้ยินชื่อจั่งซี้ก็มีเอ้ามันเป็นไปได้อยู่บ่เราก็ยังงง
เออ ถ้าเกิดว่าภาษาผมก็คือป้าดอยู่มาแต่พอตั้งแม่กูไปอยู่สมากูคือไม่ได้ยินสื่อขนาดนี้
บางคนก็ว่าเอ้าคณะนี้ยังอยู่ติจั่งซี้ก็มี
โอ้ เออ
ครับประ
<chuckles>
เอาแม่เจี๊ยบเลยมุ่งแม่เจี๊ยบเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวข้อถึงแม่เจี๊ยบก่อนล่ำมาตั้งแต่
มาณนั้น
เออ
เด็กตั้งแต่น้อยตั้งแต่จนถึงทุกมื้อนี้เพราะมันอยู่ในโลกโซเชียลมันเปลี่ยนแห้งบ่มันปรับตัวคักบ่
จ้ะ เปลี่ยนแรงค่ะเพราะว่าตอนที่เรายังเป็นหนุ่มยังเขียนจดหมายถึงกันอยู่
อืม อืม
เอิ้นเด็กน้อยเข้าบ้านมาซ้อมก็เขียนจดหมายเดะค่ะตอนนั้น
อืม อืม
มันจะเป็นคนละอย่างแล้วเราเกิดบ่ทัน ณ ตรงนั้น
อืม
มันก็เลยเป็นขาดหายไปจาก
แม่ปรับตัวจั่งใดแม่ปรับตัวจั่งใดตอนนี้
การที่เข้าถึงจั่งซี้นะ ตอนแรกก็แบบเราบางเทื่อมุมส่วนตัวเราก็บ่อยากเผยแพร่จั่งซี้ในความรู้สึก เพราะว่ายุคของเราน่ะ
อืม
มันจะค่อนข้างแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้บอกให้คนรู้แม่นบ่
เออ
แต่ยุคใหม่มันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละอย่าง
อืม
ครับ
บางอย่างบางเทื่อเราก็
แม่นบ่นะ
มัน
อา
ประ
<laughs>
แม่นครับ
มาณนี้มันจะมี
มันคือบ่ว่า
ครับ
คำถามจั่งซี้นะ
เออๆ
เออ
<chuckles>
ซุมื้อนี่ถ่ายตั้งแต่ห้องนอนตื่นเป็นจั่งใดเข้าห้องน้ำเป็นจั่งใดขับรถเป็นจั่งใดถ่ายทุกอย่าง
ครับ แม่นอีหลีเปลี่ยนอีหลีเปลี่ยนไปคนละอย่างเลยเพราะว่าพี่น้องผู้เพิ่นตั้งใจจะเบิ่งนี่เพิ่นเบิ่งอีหลี
เออ เออ อืม
แล้วเราก็เลยมาบางอย่างก็เลยว่าอ๋อเพิ่นล่ะอันนี้เหมือนกับว่าบ่แม่นว่า อั่น คนคือจั่งใดล่ะตัวตนของเราจริงๆเราบ่แม่นแบบจั่งใดล่ะ
เขาบ่ได้เป็นแบบนั้น
ครับผมนั่นล่ะมันก็เลยยากแต่ว่ามันไม่ใช่
เออ เออ
ถ้าคุณจะอยู่อย่างเดิมคุณอยู่ยากเอออยู่ยาก
ก็อยู่ไม่ได้เออ นี่แหละเขาว่าอยู่ยากพี่น้องครับมาฮอดประเด็นนี้เลย เป็นเพราะว่ารัตนศิลป์มาโดนแล้วศิลปินมาอยู่นำก็อยู่ยากก็เลยพากันลงผู้ใดมาก็บ่อยู่จักเทื่อมันเป็นแนวใด
มันเป็นจั่งใดล่ะมันเหมือนกับว่าบางอย่างนี่คล้ายๆว่าคันเก่าไปใหม่มาก็สิเป็นมุมหนึ่งเนาะหรือว่าเรียนแล้วเขาอยากต่อยอดเขาอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คล้ายๆว่ามองหาที่ว่า
อืม
ทุกคนอยากเจริญขึ้นอยากดีขึ้น
อืม
อยากหาประสบการณ์จั่งซี้ก็มีค่ะ
อยากหาประสบการณ์พอมาเอามาการันตีมาเรียนรู้จากเราแล้วได้ใบประกาศจากรัตนศิลป์แล้วไปไสก็ง่ายสมัครงานง่ายใช่มันสิประมาณนี้นำ
อืม อืม มันมีนามสกุลอืมอืม อืมอืม
ปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ย
ครับหรือว่าไปต่อยอดให้เจ้าของจั่งซี้แหมครับ
อืม
ปีสามเริ่มมี
ประมาณนี้
อืม
แม่ๆเริ่มมี
ครับ
อืม
คนรู้จักเริ่มแ
อืม
ครับ
บบกว้างขวางกับแฟนคลับจั่งซี้เพิ่นก็อาจจะอยาก
อืม
ครับ
หาเปลี่ยนหม้องเพื่อใช่เพื่อหาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง
เปลี่ยนทิศทาง อืม
แต่เรามันเมื่อย
จั่งซี้
อืม
จ้ะ
เมื่อยสร้างคน
เออแต่ว่าก็เศร้าบ่ล่ะ
บ่
มันเซาบ่ได้เหลียวไปไสก็เป็นหมอลำหมด <chuckles>
<laughs> เออ เออเออโอ้ยพี่น้องครับเวลาเขาคุยหน่อยอยากคุยอัปเดตกันยาวๆเอาที่เดี๋ยวผมขออีกหนึ่งประเด็นเลยที่ต้องถาม
ครับ
ย้อนว่าย้อนพ่อย้อนแม่บ่ทันโซเชียล
ครับ
ซุมื้อนี่บ่ธรรมดาเด้ปั้นรุ่นลูกเด้นี่เออน้องตุ้ยกับน้องปลื้ม
ครับ ครับผม
เออมันเป็นเท่าใดคือได้ผลักดันลูกแท้ซุมื้อนี่เออ
เกิดจากว่าปิดเทอม
เออ
ก็บ่รู้ว่าลูกเขามีใจรักปานใด
ปิดเทอมแบบว่าลูกชายคนใหญ่ของแม่น่ะเพิ่นเสี
เออ อืม
ยแล้วเพิ่นสิมักหมอลำมากหลายแต่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ฟังถ้าแม่ไปลำก็คือสิบ่นอนถ้ามีไลฟ์สดก็เบิ่งจนจบจนแจ้งแล้วก็รอแล้วทีนี้เพิ่นเสียเพราะเพิ่นเป็นโรคหัวใจ
อืม อืม อืม
แต่ก่อนน่ะน้องตุ้ยอะจะค่อนข้างที่แบบว่าถ้าคิดเห็นอ้ายแล้วสิเป็นแบบมีปมในใจคือบ่อยาก
อืม อืม
จิตตก
คือบ่มาเลยทีนี้ยายเลยว่าสิเฮ็ดบุญหา
อืม อืม
อ้ายบ่อยากขึ้นเวทีเล่นให้อ้ายตินี่คือแรงผลักดัน
เฮ้ยจุดเริ่มต้นเหรอ
เพิ่นใช่เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ตุ้ยจะขึ้นเวทีนะเพิ่น
อืม
ว่าอ้ายมักหมอลำ
บอกเองเลยเพราะว่าอยากเล่นมื้อที่เฮ็ดบุญหาอ้ายคือเพิ่นอยากเล่นเพื่อบอกอ้ายว่าตุ้ยทำให้พี่นะอิหยังประมาณ
อุ๊ย เออ เออ อืม
อันนี้คือแรงบันดาลใจค่ะ
จากแรงบันดาลใจมื้อนั้นพอลงไปเล็กๆน้อยๆปุ๊บเป็นกระแสเลย
เฮาก็งงเพราะว่าหยัง
เออ
ลูกหลานเขาบ่มาเบิ่งเลย
แต่ก่อนบ่เคยว่าสิมาเลยค่ะ
บ่มาเบิ่งนำหมอลำแล้วก็บ่มาคลุกคลี
อืม
น้องๆแดนเซอร์อยู่ในเลิกโรงเรียนมาก็อยู่ส่วนตัวเป็นของเจ้าของเองบ่ได้ไปคลุกคลีกับศิลปินกับนักแสดงแม้แต่นิดเดียว
อืม อืม
ก็เลยงงว่าเอ้าณมื้อนี้หลานคือกล้ามาแสดงจั่งซี้นะก็เลยเพิ่งจะรู้จักเดี๋ยวนี้ว่าอ๋อจาก
เอ้าพอไปแยกกับคุณครูจักบ่
เขาก็รู้จักเดี๋ยวนี้คือกันครับ
หลังๆมานี่
เพิ่นบ่เว้ากัน
บ่ได้เว้า
ซ้อมร้องซ้อมรำมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวขึ้นฤดูกาลปี68ฮอด69เลยแม่นบ่ เต็มตัวบ่แม่ถือว่าเต็มตัวบ่
ค่ะ ก็บ่ทันได้เต็มที่เพราะว่าต้องเรื่องเรียนก่อนเพิ่นยัง
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ ครับ
อืม
อยู่ม.3แล้วทีนี้
อืม
ตอนนี้ก็เรียนหนักเพราะว่าอยากย้านสอบขึ้นม.4บ่ได้เพิ่นก็เลยว่าขอก็เลยบ่ทันอยากบังคับให้เพิ่นเฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นอยากเฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อืม เอาพี่น้องครับผมมีเวลาคุยหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เจ้าขึ้นเวทีก่อนหลังจากลงเวทีปุ๊บขออนุญาตสัมภาษณ์ไล่ตัวเลยเด้อ
ครับผม
ท้ายที่สุดนี่กับคลิปนี่พ่อครับ อยากจะฝากอย่างกับคนที่รู้จักรัตนศิลป์และรักอยู่แล้ว
ครับ
กับคนที่ป้า78ปีบ่เคยรู้จักเลยฝากให้ได้พ่อ
ครับคำว่ารัตนศิลป์อินทาไทยราษฎร์ก็เป็นศิลปินหมอลำคู่บ้านคู่เมืองคู่กับพี่น้องชาวอีสานมาโดนนานพอสมควรแต่เนื่องจากว่าโซเชียลอีหลีล่ะครับว่า on social แต่ในมุมมองที่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจนะครับกับรัตนศิลป์อินทาไทยราษฎร์เพราะว่าการพัฒนาหรือว่าความเป็นอยู่ของรัตนศิลป์เฮาก็อยากอยู่คู่กับพี่น้องชาวอีสานเพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่ยุคของพ่อแม่ก็อยากสานต่อสืบสานความเป็นวัฒนธรรมของคนอีสานก็ฝากพี่ฝากน้องให้กำลังใจซอยเชียร์ซอยสนับสนุนด้วยนะครับกับรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ
อย่าฟ้าวไป พ่อใหญ่ฝากเป็นคำเว้าแล้ว ให้คุณแม่เจี๊ยบฝากเป็นกลอนรำ ทำนองรัตนศิลป์แบบ original <laughs> ทิ้งท้ายผมนะครับแม่
รัตนศิลป์ขอน้อมมาพี่วันกลมกราบมาถึงญาติพี่น้องไกลไกลคู่สุทาง ผู้เพิ่นเคยได้จ้างหรือผู้เพิ่นเคยฟังขอกำลังแรงใจไว้แน่เด้อเนาะปีนี้ขอบคุณค่ะ
พี่น้องนี่คือแค่น้ำจิ้มเบาๆ โอ้ยประทับใจแห้งเอานี่ได้อัปเดตนี่ได้คุยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตมาคุยกันแบบละเอียด
ครับ
รอติดตามแล้วว่า78ปีกว่าจะเป็นรัตนศิลป์เดี๋ยวเราไปตามท้ายฮอตบ้าน
ครับผมยินดีเลยครับ
นะครับผม วันนี้ขอบคุณหลายๆได้อัปเดตกันแบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ดีใจได้เจอกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ